สวัสดีค่ะ รายงานการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 6 ถึง 11 กันยา พุทธศักราช 2564 ของนางสาวพานทอง ดีสม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองประดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 งานที่ได้ปฏิบัติในช่วงการระบาดของโรคโควิด-19 1. งานด้านการสอน 2. งานในหน้าที่ 3. งานเวรประจำวัน 4. งานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ 1. งานด้านการสอน ได้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook ในวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษ เนื่องจากนักเรียนมีข้อสงสัย คุณครูจึงเปิดโอกาสให้นักเรียนซักถามและฝากคำถามไว้ในช่องทางหลายช่องทางและคุณครูได้มาตอบเพื่อให้นักเรียนนำไปปรับใช้ในการศึกษาค่ะ 2. การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook เนื่องจากนักเรียนบางคนอาจจะเข้าในช่วงที่ครูไลฟ์ไม่ทัน ให้นักเรียนได้มาสอบถามครูภายหลังได้ค่ะ 3. ติดตามตรวจรับงานจากนักเรียน เนื่องจากทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์นักเรียนจะมาส่งงานและได้รับงานคุณครูก็จะตรวจรับงานจากนักเรียนค่ะ จากนั้นคุณครูก็ได้มอบหมายงานใหม่ให้นักเรียน ในสัปดาห์นี้คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนไปปลูกพืชสมุนไพรต้านโควิด เช่น ฟ้าทะลายโจรและกระชายค่ะ นักเรียนได้ปฏิบัติตามงานที่ครูมอบหมายโดยได้ถ่ายภาพและขั้นตอนการปลูกต้นสมุนไพรให้คุณครูทางช่องทางออนไลน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชตะบุญปัญ
จากนั้นคุณครูก็ได้มีการวัดผล
ญาชั้นประถมศึก ษาปี
ประเมินผล
ที่ 5 เลข
วิชาภาษาอังกฤษ
ที่ 7 ครับ
โดยการให้นักเรียนอัดวิดีโอส่งคุณครูค่ะ
วันนี้ จะมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่ควรรู้ครับ 1 PEN pen ปากกา 2
2. งานในหน้าที่ ในวันที่ 6 กันยายน 2564 โรงเรียนบ้านหนองประดู่ได้จัดการจ่ายเงินตามโครงการช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายให้แก่นักเรียนและผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 จำนวนเงินคนละ 2,000 บาท โดยมีการจัดให้ผู้ปกครองมารับเงินสดได้ที่ในโรงเรียนค่ะ และมีการเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ด้วยค่ะ ติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องการเรียน ให้คำปรึกษาและแนะแนวทางการศึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ 3 งานเวรประจำวัน คุณครูได้ดูแลสถานที่ราชการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และดูแลความเรียบร้อยของชั้นเรียนที่มีการจัดประเมินครูผู้ช่วยให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยและพร้อมจัดการเรียนการสอนค่ะ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เนื่องจากมีคุณครูมาศึกษาดูงาน ทางโรงเรียนจึงมีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการการประเมินครูผู้ช่วยให้กับคุณครูโรงเรียนคลองเจ้าแรงค่ะ จบการรายงานการปฏิบัติงานขอบคุณค่ะ